ตั้งแต่ก็ยางเหยียบอันนั้นนะ กราบสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้เฮาสองคนก็อยู่ที่บ้าน
สบายดี น้ำยาวมงผ้าอุดม
กะพอดีมื้อนี้เฮากำลังสิไป
เก็บดอกแค่
<laughs> กะเฮาสองคนกำลังสิไปซอกแนวมาเฮ็ดกินมื้อนี้เนาะก็เลยว่าอยากถ่ายวิถีชีวิตตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนได้เบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นแบบใดมันสิ ตื่นเต้นว่าอลังการส่ำใดก็เดี๋ยวเกียมไปเบิ่งนำกันเนาะ
ของกินมีเยอะอ่อมเหือน
ของกินของเฮามื้อนี้ก็บ่ได้ไปกวงไปไกลเนาะตอนนั้นก็คือเฮือนของเฮาเฮาพอแต่ย่างออกเฮือนมาน้อยเดียวก็นี่ แนวกินของเฮาก็อยู่แถวๆนี้นี่แหละ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิแม่นมีสั่ง
ก่อนที่ไปเอาใหม่ก่อนเอาอุปกรณ์ก่อนไป ไปแหละ นี่ก็คืออุปกรณ์ ที่เราจะไป เอาไปเก็บมาดอกแค่ <laughs> ไป
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอยู่ต้นไม้เพิ่นแหละเนาะ
เบิ่งนำกันอยู่เทิงหมดเลยเด้อ ฮอดแล้ว <laughs> มาฮอดบอน จะได้ป่ะ ที่ว่าบอนจะได้
วันเที่ยวดอกแ
มาฮอดบอนที่เอาดอกแค่แล้ว อายนี่เขากองก็
คือแนวกินของเฮา ตามต้นไม้นี่แหละ
แต่อันนี้มันบ่สูง มันก็ เตี้ยเตี้ยซื่อๆจับเอาก็ได้นี่นอนนี่นะ เพิง โอ้ท่านผู้ชมมีเพิงหลายเติบช่องโต <laughs> หลายเติบช่องโต ดอกแค่
เนาะอันนี้ก็คือแนวกินเฮามื้อนี้
มีบ่บ้านของพวกท่าน <laughs> พวกที่สองก็มีอยู่แต่ว่าอยู่สูงหลายเติบกกเนี่ย นี่บอกเป็นผัวเป็นผัวอยู่ คือเราเป็นแมง <laughs> คือเราเป็นแมงไหมเหอะตกใจไหม นี่มันก็มีจะมีเพิงมียังมาตอมเกสรมันเนาะ เอามาลงไหม ไหน เก่งปะ สมมุติ ได้มาแล้วตั้งว่า4ดอก แต่เรายังบ่ได้หมากจักหมากเทื่อมื้อนี้ เอ๊ะ คือได้หับพึจักหน่อยก็บ่ได้ติ อยู่เขตบ้านนอกเฮานี่ส่วนหลายบ่ได้ออกตลาดมีแต่หาแบบนี้แหละซอกแบบตามธรรมชาติ นี่กินซื่อๆบ่ได้เข้าตัวเมือง ก็บ่ได้จ่ายเงิน บ่ได้จ่ายเงินเฮาก็บ่มีรายได้ เฮาก็เลยบ่ได้จ่าย <laughs> นี่อันนี้พอยังใส่ได้อยู่เทิงอยู่อันนี้นะ ยาวอีกนึง กกนี่ก็อยากดอกสุดท้ายแต่ว่า เนี่ยมี มันก็มีทางไว้คม แต่อันนี้เรารักษาไว้ ป้าไว้ให้มันเป็นหมากก็ได้ อันนี้ก็มีเนี่ยพุ่นเห็นบ่นู่นอันนี้หมากแต่ว่ามันยังหน่อยพุ่นอยู่เทิงพุ่นมีหมากแต่เฮาอีเทิงบ่เทิงก็ยัง สูงโพด โอ้ เป็นจังนั้นมัด มันอยู่สูง โอ้ ย้ำขี้ <laughs> ขี้ ย้ำขี้ควาขี้งัว โอ้แล้วมัน ยำขี่ มันอยู่สูงเฮาอีขึ้นกกใหม่เบิ่งเนาะ อ้าว ฮะ หมดแล้ว <laughs> อีขึ้นเหรอเฮาอีเอาอัน เฮาอีเอาไม้หันมาขึ้นเฮาอีเหยียบนี่เพราะว่ากกหันสูง เพราะมันมีหมากเนาะเห็นหมากอันนึงก็เลยอยากสิเอาหมากไปให้เบิ่งเด้ ก็เลยลงทุนขึ้นมาเทิงพี่ <laughs> กกใหม่ก็แอลออนเอาแถวว่าอ่อนแอนอ่อนแอนอยู่ เอ้า มันได้นะบ่ได้หั่นน่ะ ก็ตึบได้ไหม โอ้ลงมาแล้ว เห็นบ่ เพิ่นเอิ้นว่าหมากดอกแค่ มีหมากเดียวนี่เนาะอันใหญ่หันพอกินได้ อันอื่นก็ยังน้อยป้าไว้เทื่อหน้าป้าไว้มื้อหน้า มื้อนี้สงสัยเฮาอีได้แต่ เอ้ามันยังลงไป กิ่งใหม่น่ะ คือทำเป็นอัน นะฮะ เฮามาขึ้นนี่เฮาก็รักมาขึ้นได้อย่างที่แม่ว่าหืออีแม่บ่ฮู้ได้ <laughs> บ่ลงไปน่ะ โอ้มันอยู่ลำบากไกล เฮาไปเอากกไม้เลย มันก็ยังมีอยู่หลายกกอยู่ อุ้ย <laughs> สิบ่สร้างลงอ่ะ <laughs> ไหนเขาว่าขึ้นได้ให้ลง แต่ยังบ่ทันให้เทื่อ
ก็ตอนนี้เนาะเฮาก็เก็บดอกแคแล้วก็ได้หมากมันมาอันหนึ่งหมากมันก็สิเป็นสีคล้ายๆได้หน่อยหนึ่งแต่ว่ามันกินได้เนาะเฮาเอาไปเฮ็ดแนวใดกินเนี่ย
เอาไปเฮ็ดเอาไป ต้มแล้วก็ซุปก็ได้แล้วก็มาอันนี้เขาเอิ้นอัน อัวเนาะ
เอาไปเฮ็ดอัวก็ได้นะคัน
เอาไปอัว
เฮามีซี้นมีเนื้อเฮาก็ฟักแล้วก็ยัดเข้าไปในนี่ก็แซ่บคือกันเนาะตัวนี้ก็คืออาหารพื้นบ้านของเฮาเนาะที่ว่าหากินได้แบบง่ายๆตามแคมหอแคมเรือนเฮานี่ล่ะ ก็
รสชาติมันจะขม ขมบ่น้อยเด้ขมหลายเติบ
แต่มันก็ฮักแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
แซ่บ แซ่บในแบบของ
ก็สิประมาณนั้นเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเพียงแต่อยากถ่ายแบบวิธีการหาคบหากินของเฮาอยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะให้กับทุกๆคนได้เบิ่งเนาะเพราะว่าการหากินแบบนี้น่ะ ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินเนาะว่าในเมืองใหญ่ๆหรือว่าประเทศไทยประเทศลาวสหรัฐอเมริกาต่างดอกต่างดาวทุกบ่อนเนาะเมืองใหญ่ๆนี่แม่นจะ บ่มีแนวนี้แน่นอนสิมีก็เพียงแต่อยู่เขตบ้านนอกบ้านนาคือจังบ้านเฮานี่แหละเนาะมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่ว่าหาอยู่ในเมืองใหญ่เมืองโตบ่ได้เนาะ พอ <laughs> ก็คลิปนี้เฮาสองคนก็ขอลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่โอกาสหน้าส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ ฝากติดตาม บ๊ายบาย